สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับ สวัสดีเดือนกันยายนด้วยนะฮะ เดือนที่หลายคนน่าจะรอคอยในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงของ Bitcoin ด้วยนะครับ วันนี้เราก็มีข่าวข่าวของ Bitcoin เป็นข่าวดีๆมาฝากกันนะครับผม ก่อนอื่นต้องขอบคุณแหล่งข่าวของเราครับ กับ สยามบล็อกเชน ดอท คอม นะครับ เรามีเรื่องน่าสนใจนะฮะเกี่ยวกับประเทศนะที่เปิด รับ cryptocurrency หรือว่าต้อนรับนะฮะ เงินดิจิทัลนั่นเองนะครับผมซึ่งก็มีหลายคนตั้งคำถามเขาว่า เอ๊ะ ถ้าไอ้เงินดิจิทัลหรือว่า cryptocurrency อย่าง Bitcoin เนี่ยมันดีจริงๆเนี่ยมันต้องมีประเทศที่เขายอมรับสิ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นอาจจะไม่เคยติดตามข่าวนะครับ ก็เลยเอาข่าวนี้มาพูดคุยให้ได้ เขาเรียกว่าประดับความรู้กันก็แล้วกัน สิบสาม ประเทศครับที่เป็นดั่งสวรรค์แห่งคริปโตครับจุดหมายปลายทางความฝันของนักลงทุน ราฟาเอล ซินทรอนครับ ซี อี โอ แล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทที่ปรึกษาด้านถิ่นที่อยู่ถาวรและก็สัญชาตินะครับ Wealthy Expat นะครับ ได้แบ่งปันข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับ สิบสาม ประเทศครับ ซึ่งเป็น มิตรต่อคริปโตสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ครับ เขาวิเคราะห์นะฮะ แต่ละประเทศโดยละเอียดตามเกณฑ์ต่างๆ เช่นอัตราภาษี ความสะดวกในการซื้อสินค้าด้วยคริปโต แล้วก็ความเป็นมิตรของธนาคารนะ ตัวเลือกในการขอถิ่นที่อยู่แล้วก็สัญชาติระดับอาชญากรรม แล้วก็ยังมีเรื่องของคุณภาพชีวิตโดยรวมด้วยนะครับ ซินทรเนี่ยเริ่มต้นด้วยการหักล้างความเชื่อทั่วไปครับที่ว่าเยอรมันเป็นประเทศที่ดีที่สุดครับสำหรับผู้ถือคริปโต โดยชี้เห็นว่าแม้ว่าเยอรมนีเนี่ยนะฮะ จะ จะเสนอสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะฮะสำหรับผู้ถือถือครองระยะยาวแต่ชำระแต่ภาระภาษีก็มีนัยสำคัญสำหรับกำไรระยะสั้นนะครับ เขาจึงนำเสนอรายชื่อ สิบสาม ประเทศครับที่เสนอเงื่อนไขที่ดีกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบคริปโต เอาล่ะฟังกันให้ดีนะครับ และนี่คือ สิบสาม ประเทศที่ผมว่าจะมีผู้คนหลั่งไหลเข้าไปเงินทุนหลั่งไหลเข้าไปนะฮะโดยเฉพาะเงินที่เป็นในเรื่องของ cryptocurrency นะครับ แต่เสียดายนะฮะ ไทยเราไม่น่าจะอยู่ใน สิบสาม ประเทศนี้ นะครับ ประเทศแรกครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับหรือ ยู เอ อี นะฮะติดอันดับสูงสุดในรายการนะฮะของเขาเลยเนื่องจากว่าไม่มีภาษีการลงทุนนะหมายความว่าภาษีการลงทุนเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มีความพร้อมของสินค้าหรูหราที่สามารถซื้อได้ด้วย cryptocurrency อย่างไรก็ตามครับซินทรตั้งข้อสังเกตว่าระบบธนาคารใน ยู เอ อี ครับไม่ค่อยเป็นมิตรกับคริปโตนะฮะโดยต้องถอนเงินสดอย่างระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงภาวะแทรกซ้อนนะครับ การพำนักอาศัยใน ยู เอ อี นั้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านการซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือว่าการเริ่มต้นบริษัทเนี่ยพร้อมตัวเลือกในการขอวีซ่าทองคำ สิบ ปีนะครับ แม้จะมีอัตราการเกิดอาชญากรรมต่ำ แล้วก็มาตรฐานการครองชีพสูง แต่เขาให้คะแนนคุณภาพชีวิตของ ยู เอ อี ไว้ที่ สี่ จาก ห้า เลยนะฮะ โดยอ้างถึงปัญหาต่างๆ เช่น คุณภาพอากาศ และก็สภาพอากาศร้อนจัดในฤดูร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วคุณท็อปก็พูดไว้นะ ท็อปจิรายุสนะครับ บอกว่า จริงบ้านเราเนี่ยนะภูเขาสวยทะเลใสน้ำใสนะฮะ ทุกอย่างมันดีหมดอะเราเสียอย่างเดียวเรื่องของเนี่ย นโยบายนะครับภาษีภาษีต่างๆนะ ต่อมาครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยได้รับการเน้นย้ำเนื่องจากไม่มีภาษีกำไรจากการลงทุน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีความเป็นมิตรกับธนาคารอย่างมากทำให้สามารถถอน cryptocurrency นะฮะได้ง่ายอย่างไรก็ตามครับซินทรอนชี้เห็นว่าการได้รับถิ่นที่อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นั้นเป็นเรื่องยากครับสำหรับพลเมืองนอกสหภาพยุโรป ซึ่งมักจะต้องมีส่วนร่วมทางการเงินจำนวนมากนะครับ แม้ว่าอัตราการเกิดอาชญากรรมจะเพิ่มขึ้นในบางเมืองแต่เขาก็ยกย่องคุณภาพชีวิตโดยรวมของสวิตเซอร์แลนด์ครับโดยให้คะแนน ห้า จาก ห้า เลย ห้า เต็ม ห้า นะคะแนนเต็มแต่ดันได้ แหมผมว่านะทำไมเขาจัดไว้อันดับสองในใน list ของเขาเนี่ยหรือว่าแค่เป็นการเรียงแค่นั้นเองแต่แต่ห้าจากห้านะนั่นแปลว่าสวิตเซอร์แลนด์นี่คือน่าจะเป็น top five ของของซินทรอนเลยนะฮะ ต่อมาครับเอลซัลวาดอร์เอลซัลวาดอร์นี่เราพูดถึงกันบ่อยมากนะครับเป็นที่รู้จักจากการนำบิตคอยน์มาใช้เป็นสกุลเงินประจำชาตินะครับ เสนออัตราภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานที่กำลังเติบโตครับสำหรับการชำระเงินด้วยคริปโต แม้ว่าระบบธนาคารจะยังคงปรับปรุงอยู่แต่ว่าซินทรอนตั้งข้อสังเกตว่าการขอพำนักอาศัยนั้นค่อนข้างง่ายครับแล้วก็สามารถเร่งรัดการเป็นพลเมืองได้ด้วยการบริจาคจำนวนมากครับ เขาให้คุณภาพชีวิตของเอลซัลวาดอร์อยู่ที่ สามถึงสี่ นะฮะโดยก็คือ สาม ดาวถึง สี่ ดาวนะจาก ห้า ดาวนะ โดยยอมรับว่าสถานะการพัฒนาในปัจจุบันนั้นนะฮะ อ๋อไม่แต่แต่เขาก็ยอมรับสถานะการพัฒนาในปัจจุบันพูดง่ายๆคือว่าเอลซัลวาดอร์เนี่ย เป็นประเทศที่กำลังพัฒนานะครับไม่ใช่พัฒนาแล้วนะกำลังพัฒนาแต่ว่าก็ถือว่ามาได้เร็วมากครับจากการที่เปิดรับ Bitcoin นะครับ ก็เขามองเห็นถึงศักยภาพในอนาคตนั่นแหละของเอลซัลวาดอร์นะครับผมมองว่าเฮ้ยนี่เป็นประเทศม้ามืดนะ <laughs> ต่อมาครับคือโปรตุเกสโปรตุเกสครับเสนอสิ่งที่หลากหลายได้ด้วยภาษีกำไรจากการลงทุนระยะสั้นนะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับการถือครองระยะยาวนะครับ เรียกง่ายว่าถ้าเกิดไปถือครองยาวๆ ไม่มีภาษีแต่ถ้าเทรดระยะสั้นนี่โหภาษีสูงนะ ประเทศนี้ครับมีความเป็นมิตรกับธนาคารในระดับปานกลางครับแล้วก็มีตัวเลือกการอยู่อาศัยที่หลากหลายรวมถึง Golden Visa และก็ Digital Nomad Visa ซินทรอนก็แสดงความกังวลเกี่ยวกับอาชญากรรมในเขตเมืองนะครับเช่นลิสบอนแล้วก็ปอร์โต แล้วก็ให้คะแนนคุณภาพชีวิตของประเทศนี้อยู่ที่ สามจุดห้า ถึง สี่ เต็ม ห้า นะครับ ต่อมาคือสิงคโปร์ครับ สิงคโปร์ครับในขณะที่เสนอภาษีกำไรจากการลงทุนเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถเข้าถึงได้โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีฐานะร่ำรวยมากครับ ซินทรกล่าวว่าระบบธนาคารค่อนข้างเป็นมิตรต่อคริปโตนะครับ แต่การเข้าถึงเป็นเรื่องยากหากไม่มีทรัพยากรทางการเงินจำนวนมาก คือถ้าไม่รวยก็อยู่ยากนะครับ เขาให้คะแนนคุณภาพชีวิตของสิงคโปร์ที่ ห้า เลยนะเต็ม ห้า แน่นอนครับสิงคโปร์มันดีนะ น่าอยู่ แต่แพงชิบหายเลยครับ แต่ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าไม่ใช่ตัวเลือกที่เป็นไปได้สำหรับคนส่วนใหญ่ครับ แน่นอนครับ คุณไม่รวยคุณจะไปสิงคโปร์นี่คุณอยู่ยากเลยนะฮะ ต่อมาครับมาเลเซีย โอ้ใกล้บ้านเรามากครับ นี่มาเลเซียแล้วมึงจะขึ้นมาไทยหน่อยไม่ได้เหรอฮะซินทรอน <laughs> ระบบภาษีอาณาเขตของมาเลเซียครับอนุญาตให้เสียภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรายได้ที่ได้รับนอกประเทศ เฮ้ย ดีเนาะ แต่ความเป็นมิตรกับธนาคารต่อคริปโตนั้นต่ำครับ อืม มาเลเซียนี่ยังมีปัญหากับเรื่องนี้เยอะนะฮะ ซินทรกล่าวว่าอัตราการเกิดอาชญากรรมในอยู่ในระดับปานกลางครับ และแม้ว่าค่าครองชีพจะต่ำกว่าในหลายประเทศครับ แต่ส่วนตัวแล้วเขาไม่พบว่ามาเลเซียน่าดึงดูดใจครับ โดยให้คะแนนคุณภาพชีวิตอยู่ที่อยู่ที่สี่ คะแนนคุณภาพชีวิตอยู่ที่สี่ ทำไมผมต้องรีบอ่านด้วยเนี่ย จะรีบไปไหน เฮ้ย มาไทยดิ มาไทย ถึงไทยจะมีภาษีคริปโตนะ ค่าครองชีพถูกนะ ถูก ถูกกว่า ถูกกว่า ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัด อย่าอยู่ในกรุงเทพนะ มอลตา นี่น่าสนใจมากประเทศนี้นะฮะ มอลตาเนี่ยครับ เสนอภาษีกำไรจากการลงทุนระยะยาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ประสบกับปัญหาความเป็นมิตรกับธนาคารนะครับ ที่ย่ำแย่ครับ เป็นประเทศแบบเปิด เปิดใหม่เนาะ มอลตาเนาะ ทางยุโรปนะ ซินทรอธิบายว่าขยะมูลฝอยโดยสิ้นเชิงคืออะไรวะ คือเขาหมายถึงว่ามันแบบมันแย่ขนาดเป็นขยะเลยเหรอวะ มอลตาเนี่ย แม้ว่าการพำนักอาศัยและการเป็นพลเมืองจะสามารถทำได้ผ่านการลงทุนทางการเงินจำนวนมากนะครับ ผมจำได้ว่ามอลตานี่มีเงิน ห้า ล้านซื้อสัญชาติได้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าเขาให้คะแนนคุณภาพชีวิตของมอลตาอยู่ที่ สาม ครับ ก็คือปานต่ำหน่อยนะ ปานกลางเลยนะฮะ โดยอ้างว่ามีปัญหาเกี่ยวกับความปลอดภัยแล้วก็สภาพความเป็นอยู่โดยรวมครับ แน่นอนครับ มอลตามีปัญหา เพราะว่ายัง ยังต้องการการพัฒนาเยอะมากครับ ถึงแม้ว่าจะเปิดให้เราไปแบบไปเรียนต่อได้นะฮะ แต่ว่ายัง ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเป็นประเทศที่ค่าครองชีพถูกนะครับ ก็ถูก แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะไปง่าย เฮ้ย นะครับ อืม เห็นว่าไฟฟ้าก็ไม่เสถียรนะมอลตา บาเบโดสครับ บาเบโดสมีสภาพแวดล้อมปลอดภาษีครับ มีความเป็นมิตรกับธนาคารระดับปานกลาง โครงสร้างพื้นฐานสำหรับการทำธุรกรรมคริปโตก็ดีขึ้น การพำนักอาศัยค่อนข้างง่ายต่อการได้รับ ต่อการได้รับสัญชาติหรอหรืออะไร และซินทรอนก็ให้คะแนนคุณภาพชีวิตอยู่ที่ สาม ครับ โดยสังเกตว่าแม้ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็มีมาตรฐานการครองชีพที่ดีนะครับ บาเบโดสที่ไม่เคยได้ยินชื่อประเทศนี้เลยนะ ต่อไปหมู่เกาะเคแมนครับ โอ้ เคแมนนี่ได้ยินบ่อยนะฮะ หมู่เกาะการเงินนะฮะนะ หมู่เกาะเคแมนครับ เป็นที่รู้จักจากอัตราภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ความเป็นความเป็นมิตรธนาคารนะสูง เพื่อนๆผมจะไม่รีบอ่านละ ทำไมผมต้องรีบด้วยผมเร่งตัวเองทำไมเนี่ยเออ เคแมนนะฮะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้มั่งคั่ง ก็ต้องเป็นคนรวยคุณเคยเห็นในหนังเรื่องเจมส์บอนด์ไหม สามารถขอพำนักอาศัยได้นะครับผ่านการลงทุนด้วยอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็ซินทรอนก็ยกย่องคุณภาพชีวิตที่สูงนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่แสวงหาไลฟ์สไตล์บนเกาะให้คะแนนตั้ง สี่จุดห้า ถึง ห้า เลยนะฮะเต็ม ห้า ต่อมามาดูจอร์เจียครับเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจ สาธารณรัฐจอร์เจียครับ อยู่ติดกับรัสเซียเลยนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ได้รับการก่อกล่าวขวัญนะฮะถึงความสะดวกในการถอนเงินคริปโตเป็นเงินสดครับแต่ก็ประสบปัญหาในการทำธุรกรรมธนาคารสำหรับคริปโตนะครับซินทรได้ย้ำถึงความเรียบง่ายในการได้รับถิ่นที่อยู่ด้วย แม้ว่าการเป็นพลเมืองจะท้าทายมากกว่าก็ตาม เขาให้คะแนนคุณภาพชีวิตของจอร์เจียอยู่ที่สามนะครับโดยยอมรับว่าประเทศนี้ด้อยพัฒนากว่าประเทศในยุโรปที่ก้าวหน้ากว่า จอร์เจียยังค่อนข้าง อืมกำลังพัฒนาอย่างมากคือ มันไม่ได้สะดวกสบายมาก แต่ถามว่า น่าอยู่ไหมก็ ผมว่ามันคล้ายๆไทยนะจริงค่าครองชีพอะ สวยนะหลายๆจุด นะครับแล้วก็คนไทยสามารถไปได้นะโดยไม่ต้องขอวีซ่านะฮะอยู่ได้หนึ่งปี ต่อไปครับสโลวาเกียแล้วก็สโลวีเนีย นะครับถูกจัดอยู่อยู่ในกลุ่มด้วยเอ่อเข้ากลุ่มด้วยกันเนื่องจากว่ามีอัตราภาษีแล้วก็ความเป็นมิตรกับธนาคารในระดับปานกลางครับที่คล้ายคลึงกันนะครับซินทรพบว่าการถอนเงินคริปโตครับเป็นเงินสด จริงในในประเทศเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างง่ายครับแล้วก็ตั้งข้อสังเกตถึงความยากลำบากในการรับถิ่นที่อยู่แล้วก็สัญชาติครับเขาให้คะแนนคุณภาพชีวิตของสโลวีเนียอยู่ที่สี่โดยสโลวาเกียก็ตามหลังเล็กน้อย นะครับไม่รู้จักเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ไม่ไม่เคยได้เปิดข้อมูลของสองประเทศนี้นะแต่ก็ได้ยินชื่ออยู่ ต่อมาโปแลนด์ครับ โปแลนด์เนี่ยถูกกล่าวถึงเนื่องจากว่ามีภาษีคงที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความสะดวกในการถอนคริปโตเป็นเงินสดจริง ซินทรกล่าวว่าแม้ว่าธนาคารโปแลนด์จะถามคำถามมากมายครับเกี่ยวกับการทำธุรกรรมคริปโตแต่การขอพำนักอาศัยก็เป็นเรื่องง่ายครับสำหรับผู้ที่มาจากต่างจากบางประเทศ เขาให้คะแนนคุณภาพชีวิตของโปแลนด์อยู่ที่สี่ครับโดยยกย่องการพัฒนาของประเทศนับตั้งแต่อดีตคอมมิวนิสต์ นะครับ และต่อมาอันสุดท้ายครับใน สิบสาม ประเทศนี้นะก็มีเอสโตเนีย นี่เอสโตเนียเป็นประเทศที่ผมเคยสมัครเป็นประชากร ดิจิทัลของเขานะ แล้วก็ไม่ได้ต่ออายุแล้วล่ะขาดไปแล้วไม่ได้ทำอะไรแค่อยากลองเฉยๆนะ เอสโตเนียครับได้รับการเน้นย้ำเนื่องจากว่าเศรษฐกิจดิจิทัลและก็ความเป็นมิตรกับธนาคารในระดับปานกลางถึงสูงต่อคริปโตครับแม้ว่าระบบโควต้าจะทำให้การพำนักอาศัยเป็นเรื่องท้าทายสำหรับพลเมืองนอกสหภาพยุโรปครับแต่ซินทรอนก็ยกย่องคุณภาพชีวิตของเอสโตเนียนะครับ โดยให้คะแนน สี่ถึงห้า เลยนะคุณภาพชีวิตดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ชื่นชมสภาพแวดล้อมที่สงบแล้วก็เงียบมาก เอสโตเนียเนี่ยฟื้นฟูได้ไวมากครับ หลังจากแยกตัวออกมาจากสหภาพโซเวียตได้แค่ไม่กี่ปีนะครับ แล้วก็สงครามยุติไปไม่กี่ปี ตีว่า อายุผมก็มากกว่าการพัฒนาของเขาอะแต่เขาพัฒนาไปไกลมากตอนนี้นะครับ อ่ะเพื่อนๆ อยากไปอยู่ประเทศไหนกันก็เลือกเอาเด้อ <laughs> คนไทยถ้าไปไหนไม่ได้ก็อยู่ไทยแหละครับ แต่ก็ต้องปรับตัวนะ พัฒนาตัวเองนะฮะ เราหวังพึ่งใครมากไม่ได้นะครับ มาดูข่าวที่สองครับ การไหลเข้าของ Bitcoin บนกระดานเทรดจากผู้ถือครองระยะยาวลดลงครับ สิ่งนี้บ่งบอกอะไร นะครับ ก็ความเชื่อมั่นในศักยภาพของ Bitcoin ครับ ในอนาคตกำลังเติบโตขึ้นในภาคคริปโต โดยมีหลักฐานจากพัฒนาการล่าสุดเกี่ยวกับการไหลเข้าของผู้ถือครองระยะยาว นะครับ ของ Bitcoin ในตลาดซื้อขายครับ ซึ่งลดลงอย่างมีนัยสำคัญครับ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ท่ามกลางความไม่แน่นอนของตลาดที่ยังมีอยู่ การคำว่าการไหลเข้าลดลงหมายถึงว่า คนที่เขาถือครองเขาถือครองไว้แล้ว เขาไม่เอาเข้าในกระดานเทรด การเอาเข้ากระดานเทรดแปลว่าไปตั้งไว้พร้อมขาย พร้อมซื้อพร้อมขายประมาณนั้น ฉะนั้นการไม่เอาเข้ากระดานเทรดเป็นสิ่งที่ดีครับ มันแปลว่าเขากำลังโฮกำลังถืออยู่นะครับ อ่ะมาดูต่อ รายงานล่าสุดแสดงให้เห็นว่าการไหลเข้าของผู้ถือครองระยะยาวของ Bitcoin ในตลาดซื้อขายลดลงนะฮะ สู่ระดับที่สำคัญเลย ซึ่งบ่งชี้ว่าผู้ถือครองกำลังเริ่มแสดงสัญญาณของความระมัดระวังครับ หรือว่า หรือว่าโฮนะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะ เขาจะโฮกันนะฮะ Excel Adler เจ อาร์ ครับ นักวิจัยแล้วก็นักเขียนด้านมหภาคได้แชร์พัฒนาการนี้นะฮะบน X นะครับ เขาบอกว่าตามที่นักวิจัยมหภาคคนนี้กล่าว เขาบอกว่าปริมาณเฉลี่ยของการไหลเข้าของผู้ถือครองระยะยาวของ Bitcoin ในตลาดซื้อขายลดลงเหลือประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับของปริมาณทั้งหมด การลดลงนี้ครับชี้เห็นว่านักลงทุนเก่าเหล่านี้เนี่ยเลือกที่จะถือครองไว้แทนที่จะเทขายในช่วงสภาวะตลาดที่ไม่เอื้ออำนวย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในโอกาสของสินทรัพย์คริปโตในระยะยาวครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับแอดเลอร์ยังตั้งข้อสังเกตว่าระดับใหม่นี้ต่ำต่ำในช่วงสิบปีต่ำกว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมานะ ในช่วงเวลาดังกล่าวครับการลดลงของการไหลเข้าของผู้ถือครองระยะยาวในตลาดซื้อขาย ซื้อขายนะฮะ ส่งผลให้ ราคาลดลงใน สี่ สถานการณ์ แล้วก็ราคาเพิ่มขึ้นใน แปด กรณีที่คล้ายคลึงกัน โพสต์ดังกล่าวก็ระบุระบุอย่างนี้ครับว่า ปริมาณเฉลี่ยของการไหลเข้าของ เอ่อ ของคนที่เป็นนักถือผู้ถือครองระยะยาวนี่นะฮะ ในตลาดซื้อขายลดลงเหลือ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณทั้งหมดนี่เป็นตัวเลขที่ต่ำมากในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ใน แปด กรณีที่คล้ายคลึงกัน สิ่งนี้นำไปสู่การเพิ่มขึ้นของราคาต่อไป ในขณะที่อีก สี่ กรณีส่งผลให้ราคาลดลง ในขณะที่ตัวชี้วัดลดลง ผู้เชี่ยวชาญได้เน้นย้ำในโพสต์ของเขานะฮะ ว่าอัตราการไหลเข้าออกของตลาดซื้อขายเฉลี่ยสำหรับ Bitcoin กำลังแสดงแรงกดดันในการซื้อที่แข็งแกร่ง แรงซื้อที่แข็งแกร่งบ่งชี้ว่านักลงทุนกำลังย้าย Bitcoin ออกจากตลาดแลกเปลี่ยนไปยังกระเป๋าเงินส่วนตัว การพัฒนานี้ครับตามที่แอดเลอร์ถือเป็นที่เขากล่าวเนี่ยถือเป็นครั้งที่ หก ที่เกิดขึ้นในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา นักลงทุนรายย่อยจะไม่ตอบสนอง พวกเขาจะเข้ามาเพื่อเมื่อราคาสูงกว่า เจ็ดหมื่น ดอลลาร์นะครับ โดยรวมแล้วครับแนวโน้มนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ซึ่งก็อาจนำไปสู่การเพิ่มขึ้นของราคาในอนาคตอันใกล้ครับ เนื่องจากว่าสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในมูลค่าของ Bitcoin ในระยะยาว เนื่องจากว่านักลงทุนต้องการเก็บการถือครองไว้มากกว่าที่จะที่จะซื้อขายกันนะครับ ต่อมาครับลีออง เอ่อเวดแมนนะครับ ไวแมนหรือเวดแมนนี่แหละ น่าจะเป็นเรดแมน หัวหน้าฝ่ายวิจัยของ On-Chain Insight ครับได้ชี้เห็นถึงแนวโน้มเชิงลบสำหรับ Bitcoin ในระยะสั้นครับ เนื่องจากว่าสภาพคล่องของสินทรัพย์ยังคงดูแย่อยู่ แม้ว่าจะมีความผันผวนของราคาอย่างต่อเนื่องครับ แต่ก็มีข้อจำกัดเกี่ยวกับความลึกและก็ความพร้อมของสภาพคล่อง แม้ว่าจะมีสัญญาณแห่งความหวังเกิดขึ้นบ้างแต่เวดแมนอ้างว่าภาพรวมของ Bitcoin นั้นยังห่างไกลจากขาขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าตลาดแสดงแนวโน้มอ่อนตัวลง ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าโอกาสที่ Bitcoin จะทำสถิติสถิติสูงสุดใหม่หรือว่า all time high ใหม่เนี่ยมีน้อยนะครับ ด้วยเหตุนี้เขาจึงกระตุ้นให้นักนักลงทุนนะฮะเตรียมพร้อมสำหรับการแกว่งตัวของราคาที่จะเกิดขึ้น ก่อนที่จะไปถึงจุด all time high ในที่สุด ตอนนี้ครับราคา Bitcoin อัปเดตนะฮะวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับช่วงเวลา แปดโมงครึ่งของประเทศไทย นะครับตอนเช้า ตอนนี้ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง นะครับถ้าคุณมองกราฟระยะสั้นเนี่ยคุณจะเห็นว่าแม่งเอ้ยร่วงร่วงร่วงจังเลยนะช่วงนี้ นะครับมันไม่มันไม่มันไม่แบบไม่กลับหัวขึ้นสักทีกราฟมันแดง แต่ผมอะผมเปิดกราฟที่เป็นกราฟแบบ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ เฮ้ยมันขึ้นมาเรื่อยฮะแล้วถ้าตอนนี้พูดว่าเป็นขาลงไหมผมว่าไม่ใช่เลยฮะ มันมันขึ้นมาแบบเขียวอีเลยนะแล้วมันแดงมาหน่อยเดียวเองเหมือนย่อแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นนะครับ จริงๆมันจะคล้ายๆช่วงปีแบบเดี๋ยวนะขอดูปีไหนวะ ประมาณปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ คล้ายๆนะ เนี่ยคล้ายๆสองพันยี่สิบเอ็ด จริง โหยผมนี่แบบอยากย้อนเวลากลับไปอยู่ในช่วงแบบต้นๆจังเลย แม่งแบบ กราฟสวยจริงๆ ใครว่างๆลองเข้าไปดูฮะลองลอง search ดูนะฮะว่ากราฟ Bitcoin นะหรือว่าดูใน CoinMarketCap ก็ได้ นะครับคุณจะได้เห็นตัวเลขนะน่าสนใจมากนะครับขอบคุณมากเลยที่ติดตามกันนะฮะยังไงก็ฝากติดตาม ข่าวข่าวเกี่ยวกับ Bitcoin ด้วยนะฮะบ้ากันสู่เรื่องของ Bitcoin กับ BitcoinCrazy นะครับ เจอกันทุกวันประมาณ แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับที่ YouTube ครับ THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกเพราะทุกที่มีคนไทยนะครับแล้วก็ทาง Facebook Fanpage ครับ zacknowbody ด้วยนะครับผมยังไงก็ติดตามกันครับ Subscribe กด Follow กดไลค์กดแชร์นะส่งต่อคลิปให้เพื่อนๆแล้วก็ให้กำลังใจกันครับผ่านการกด Super Thanks ก็ได้นะ จะดาวก็ได้นะจะจอยเป็นมาเป็น member ก็ได้ True Money ได้ พร้อมเพย์ได้ Bitcoin Lightning Network ก็ได้นะครับ แล้วก็ใครอยากเทรด cryptocurrency ครับ เรามาใช้บริการของ Bybit ก็ได้นะฮะ ตรงนี้ครับผมให้ คิว อาร์ Code ไว้หมุนสุดหน้าจอตรงนั้นเลยฮะสแกนแล้วก็สมัครเปิดบัญชีได้เลยนะครับผม ก็ทดลองดูหาใช้ง่ายนะฮะปลอดภัยด้วยนะครับ วันนี้ BitcoinCrazy ลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ